นี่เป็นส่วนหนึ่งของภาพนิ่งภาพนี้ค่ะที่เรา จะตัดมาให้คุณผู้ชมได้เห็นเฉพาะใบหน้าของนายแป้งเท่านั้นนะคะนี่เป็นภาพที่ถูกอ้างว่าเป็นนายชวลิตทองด้วงหรือนักโทษชายชวลิตนั่งรับประทานอาหารแล้วก็ดื่มสังสรรค์กับบุคคลอื่นๆ เกิดขึ้นที่สถานที่แห่งหนึ่งในจังหวัดพัทลุงค่ะถูกระบุว่าเป็นภาพที่ถูกบันทึกหลังจากที่นายแป้งหนีออกมาจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช แต่เป็นช่วงจังหวะที่กำลังกบดานและยังไม่ได้ขึ้นไปบนเขาบรรทัด ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบจากวงจรปิดที่ถูกเปิดเผยออกมาก่อนหน้านี้จะเห็นได้ว่าเครื่องแต่งกายเป็นเครื่องแต่งกายที่คล้ายกันนะคะ ทำให้ตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการขยายผลสอบปากคำบุคคลในภาพเพิ่มเติมซึ่งมีไม่ต่ำกว่าสิบคนค่ะ ส่วนการปิดล้อมเขาบรรทัดเพื่อหาตัวในแป้งที่เชื่อได้ว่าอาจจะยังอยู่บนเขาบรรทัดหรือไม่นะคะทางกองบินตำรวจก็เข้าไปดูแลงานอีกส่วนหนึ่งด้วยค่ะ นี่คือถุงขยะแล้วก็ของเหลือใช้นะคะที่ต้องหาวิธีการจัดการมายังศูนย์บัญชาการชั่วคราวในเขื่อนคลองหัวช้างตำบลตะโหมดจังหวัดพัทลุงค่ะ พอเสบียงไปแล้วก็ต้องเก็บขยะลงมาด้วยนะคะเพื่อที่จะลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมต้องไม่ลืมว่าเทือกเขาบรรทัดที่กำลังมีปฏิบัติการครั้งใหญ่นี่คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าค่ะปฏิบัติการไล่ล่าที่เกิดขึ้นหลายวัน มีการเสริมกำลังเข้าไปอย่างต่อเนื่องทำให้ตอนนี้มีความกังวลจากเจ้าหน้าที่ว่าภารกิจที่ลากยาวนานจะกระทบกับวิถีชีวิตของสัตว์ป่าหรือไม่นะคะ สิ่งที่น่ากังวลมากที่สุดก็คือขยะค่ะเช่นขวดน้ำพลาสติกต่างๆที่เอาขึ้นไปแล้วเนี่ยสัตว์ป่าถ้ามากินตายได้เลยนะคะ พรานป่าก็บอกว่าสัตว์ป่าบนเทือกเขาบรรทัดส่วนใหญ่ก็คือสัตว์ป่าคุ้มครองค่ะเป็นสัตว์สงวนจำนวนมากเช่นสมเสร็จเสือไฟเก้งเลียงผาและสัตว์หายากอีกนานาชนิดจึงมองได้ว่าเมื่อมีเจ้าหน้าที่ขึ้นไปอยู่หลายร้อยนายก็อาจจะไปกระทบต่อวิถีชีวิตของสัตว์ป่าถ้ามันอพยพไปแล้วต้องใช้เวลาอีกนานหลายปีกว่าจะกลับมาค่ะ